ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 
อยู่แถวนี้แหละ อ่ะกูเจอแล้วไอ้เหี้ยดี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 
ไอ้เหี้ยอุ้ย หน้ามืดหน้ามืดเออ
นี่นี่ นี่ไอ้จะหลบสายตาพี่หน่อยนะ
เออจุดอับสายตา
นี่ไงนี่ไง
เอ้ย
นี่ไง <laughs> นี่ไง ดีไปไหน นะ
เอาหาไม่เจอดิหาไม่เจอดิ เหี้ยกลับตั้งถอยตั้งหลักก่อนนี่ถ่ายตั้งหลักก่อน เหี้ยอาหารมีตรงไหนมางมาส่องกันสอดส่องสอดส่อง เอ๊ะ
อ้าว ไอ้เหี้ยตาย
<laughs>
อ๋อไอ้วิกตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนกัน
เออ
อยู่ไหนทีนี้ มากินของอร่อยมา
เฮ้ย
1 hour later.
ไอ้เหี้ยมันไททันเลยสัตว์นี่
เชี่ย เชี่ย เชี่ยจะไปไหนวิก
เฮ้ยเหี้ยไอ้โดนบี้อะ
จะไปไหน
ไอ้เหี้ยตายเลย
เชี่ยกูบอกแล้วไอ้เชี่ยคือน้ำมือสังหาร
ไอ้เหี้ยตายเลย ไอ้เหี้ยอาหารแม่งอยู่ไหนวะ ยังไม่เคยเจอหน้าอาหารเลย
ไอ้ที่มันเป็นก้อนกลมๆเนี่ยมิกไหนมิกอยู่ไหน เดี๋ยวพี่พา
ไหนเดี๋ยวผมขอดูหน้าตาอาหารหน่อยดิพี่
เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ที่อยู่ใกล้ๆซิงค์ล้างจาน
ไหนอะ
เห็นปะ
เอานะผมขอขึ้นก่อนนี้ มันขึ้นไม่ได้อะ
ไหนวะ
พี่ปิดประตูให้พี่กัน <laughs> ผมขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ่ะ
เออ เออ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 
ขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้แต่ไอ้เหี้ยเล่นโคตรยากเลยแมลงสาบแล้วขอดูหน้าตาอาหารหน่อยดิ
เนี่ย
อุ้ยเหี้ยกูจะโดนเตาย่างไหม
เห็นปะไอ้ที่วงกลม
ไหนพี่อันนี้สกอตไบรท์อันไหนวะ
เนี่ยเห็นปะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> กูตายพี่ ไหนชี้ดิชี้อ๋อไอ้นั่นนะ
ไอ้ ไอ้ไอ้ที่เออไอ้ที่อยู่ข้างๆสกอตไบรท์
อันนั้นนะ
ใช่ใช่ไอ้ที่อยู่ข้างๆสกอตไบรท์วงกลมเล็กๆอ่ะ
อืม
แต่มันมีแอบอยู่หลายจุด
พี่ ก
อ้าวติดูไฟ
<laughs>
เนี่ยมันตรงนี้ก็มีนะอ่ะให้กินกันก็ได้อ่ะ
ไอ้ไหนไหนขอลองด้วยขอลอง อยากรู้
ไหนอยู่ไหนไอ้เนี่ยอยู่ในเนี้ย เนี่ยขึ้น
พี่เหยียบผมนะ
เอออ่ะขึ้นมา
เอ้ยเอ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้ เออเออโอ้ยเป็นแมลงสาบชีวิตลำบากจัด
นี่อยู่ข้างในอ่ะ
ไหนอันนี้ ไม่มีพี่
อ่ะ
เฮ้ยยี่กูโดนเล่นเลย เฮ้ยกูโดนเล่นแล้ว
เอาล่ะเหี้ย
เออ
เหี้ย
เออ เหี้ยกูโดนเล่นแล้ว
เอาเชี่ย เชี่ย
เออ <laughs> คุณโดนหลอกดาวอ๋อเห็นละเห็นละเห็นละมีตรงไหนบ้าง
เนี่ย มันอยู่ในข้างล่างเนี่ย
ไอ้เหี้ย ผมไม่ไปตรงนั้นหรอกผมเจออีกที่แล้วไงล่ะ
ของอะไรที่อื่น
อืม
เอ้ยไปไหน ถ้าเก็บแมงวันจะบินได้นะ
แหนไต่กระแบงหนี
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
แอบหลังพม่านเลยอย่างงี้
อร่อยปะข้างล่างอ่ะ
<laughs>
เริ่มตูดงอกแล้วใช่ไหมตูดงอกแล้วเหรอ
เออตูเริ่มงอกแล้วตูเริ่มงอกแล้ว เจอตะหลิวยักษ์ด้วย
ทำอาหารรอแล้วไอ้เหี้ยพวกมันระดับ MasterChef เขารอได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
ไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้องนี่ไงระดับ professional
ไอ้หลบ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 
เห็นหมดได้ป่ะ ไอ้เชี่ยไม่โดน
นี่บินได้แล้วยังไงล่ะอย่างนี้ต้องสำรวจ สำรวจกันเลยใช้เวลาที่สำรวจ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  กลับเข้าบ้าน
แล้วกลับเข้ามาแล้วจะทำไงต่อ ต่อแค่มอง
เออ ติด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 บั๊กเกมออกไม่ได้ไอ้เหี้ยแย่แล้วล่ะ
ไปไหนวะ ฉันเห็นเธอแล้วล่ะอาณาคิน
ใช่หรือเปล่า
ฉันเห็นเธอแล้วล่ะอ่ะนะ <laughs> คิดว่าเธอจะหลบล่อสายตาฉันได้กันนะ
<chuckles>
นักจับ
<chuckles>
ไปไหนอ่ะ ฮัลโหล
เออเอาดิเอาดิ
ฮัลโหลไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เฮ้ยทำไมตีไม่โดน
ไปแล้ว
เอ้ามันโตจะงอกแล้ว
อือ
เชี่ยมันมีแมลงวันบินได้เห็นละ
แล้วทีนี้ผมก็รู้แมปแล้วยังไงล่ะ เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ได้
เชี่ยแมงวันเหรอ ปลอมตัวเป็นแมงวันเหรอ
เฮ้ยดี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 
เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย ไม่
ไอ้เชี่ยเฮ้ยทำไมไม่ตาย
รู้แล้ว เหลือตรงไหนมั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอามีดมากินที่เดิม
เอ้ยตรงนั้นไม่มีคุณหลอกคุณผมไม่ได้แล้วโธ่ เมโนนานีโน โน ผมพอจะเดาได้แล้วอีกที่อยู่ตรงไหน อ้าว
หาอาวุธลับก่อนนะเห็นละ
ไอ้เหี้ยปืน
กูหาอาวุธลับเราไว้ด้วย
แม่
เดี๋ยวละ
เมโนนา กินแบบหน้าด้านไงล่ะอืม
เชี่ยมันจะงอกแล้ว
เงี้ยผมได้ชีวิตเพิ่มไงล่ะพี่โชค
ไอเชมึงจะกินอร่อยเกินไปแล้วล่ะมึงจะกินอร่อยเกินไปแล้วแหละไอ้บิ๊ก
พี่แย่แล้วล่ะ ธรรมดาอร่อยกินแซ่บเลยโอ้ยอ้ายบ้านนี้มีของกินฟรีเยอะจังเลย อุ้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ย
<laughs> เอ้ย
นี่ไงเฮียไอ้เชี่ย จะกินอร่อยกันไปแล้วกินอร่อย
อืม
กินอร่อยกันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบินไม่ได้เลยว่ะไม่น่ากินเยอะเลยแมลงวันไม่น่า ลุงยินน่าจะดองไว้
เอาละ อีกชีวิตเดียวจะไปเกิดใหม่หรือว่า เชี่ยเอา
อ้าวไม่โดน เหี้ยเกมนี้มันส่องใต้กระโปรงได้ไม่ดีเซ็นเซอร์ฮะ
เชี่ยเชี่ย
ไอ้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 
เชี่ยเชี่ย มันไม่ตายวะ
ผมเปิดโปรไงล่ะพี่
ไปเอาแมงวันนี่ได้ยินเสียงอยู่นะ
เฮ้ยใช่เปล่า
อยู่ไหนฮัลโหล
โอ้โอ้มุมมองกล้องทำผมจะอ้วกว่ะ เฮ้ยไม่มีอาหารจริงแล้วนะพี่ แทบจะไปทุกซอกทุกมุมของแมปแล้วน่ะ
งั้นก็มามอบซะ
เฮ้ย ไม่มีทางหรอกอ่ะให้ทายพี่ เอ้ยไอ้เหี้ยกระโดดตกหม้อกระทะไอ้สัส ตกเข้ากระทะในมือพี่อะเห็นไหมใต้ตีนพี่แล้วอะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยพวกกูแม่งโคตรเก่งเรื่องกำจัดแมลงสาบไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยแย่ชะมัดเลย